ไม่อยากให้คิดมาก แต่อยากให้คิดถึงนะครับ สวัสดีครับ สถานีวายขอนำเสนอ นิยายวายจบในตอน ถ้าพร้อมแล้ว ไปรู้จักกับตัวละครได้เลยครับ แนะนำตัวละคร พระเอกพาทิศ พิชชาชาญ อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร หนุ่มบาร์เทนเดอร์รูปหล่อ ที่ใครๆนั้นต่างก็หลงใหลได้ปลื้มทว่ากลับเป็นคนที่ไม่ค่อยแยแส ไม่สนใจใคร ผิวสีแทนเนียนสวย รูปร่างสูงใหญ่ หุ่นกำยำ มีกล้ามเนื้อหน้าท้องถึงแปดลูกด้วยกัน เส้นเลือดปูดโปนตามท้องน้อย หายเข้าไปในที่ลับ ลามไปตามด้วยแขนขา และมือที่ชวนให้น่ามอง ดูสุขภาพดี ใบหน้าเรียวยาว ดวงตาคมเฉียว คิ้วสีดำสนิท ปลายยกแบบฉบับคนดื้อรั้น จมูกโด่งเป็นสันอย่างเด่นชัด ริมฝีปากได้รูปสวย รับกับเครื่องหน้า ผมทรงรากไทรสีดำเงาสลวย ในเอกธีทัศน์ เมธาเศรษฐ์ อายุ สามสิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร นักธุรกิจหนุ่มที่รวยล้นฟ้า แต่มักชอบทำตัวติดดินอยู่ตลอดเวลา จนถูกเข้าใจผิดเสมอว่าเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว ใบหน้าเรียวยาว หล่อเหลามากพอให้ใครหลายคนนั้นต้องมองตาม ในยามที่เขาเดินผ่าน ดวงตาเรียวรีคมดุ คิ้วทรงสามเหลี่ยมปลายตา จมูกเล็กโด่งเป็นสันตรงสวย รับกับริมฝีปากสีแดงเชอรี่ได้เป็นอย่างดี ผมทรงมูเลตสีน้ำตาลช็อกโกแลต เรื่องราวความรักระหว่างพาทิศ พิชชาชาญ และธีทัศน์ เมธาสิทธิ์นั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe รวมถึงหลังจากการฟังจบแล้ว ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเปาด้วยนะครับ ลุง ว่า ผมขอถามอีกครั้งหนึ่ง ลุงลืมเขาได้หรือยัง ผมกระซิบถามหนุ่มหล่อวัยกลางคน ที่แต่งตัวในชุดทักซิโดสีน้ำเงินราคาแพง ที่อยู่เคียงข้างกายผมด้วยเสียงแผ่วเบา แม้ว่าใบหน้าในยามนี้จะยังคงมีรอยยิ้มประดับ เหมือนกับคนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ทว่าภายในใจนั้นกลับสั่นไหว เต้นระรัวไม่เป็นซ้ำด้วยความวิตกกังวล และคิดมากไปหมด เหตุก็สืบเนื่องมาจากการออกงานการกุศล ของคุณชายธีทัศน์ในครั้งนี้ ดันมาเจอกับคนรักเก่าของเจ้าตัว ที่จบกันไม่ดีเท่าไหร่นัก หากผมจำไม่ผิด น่าจะจากกันโดยไม่ได้ล่ำราด้วยซ้ำ ตาลุงเคยเมาและระบายออกมาให้ผมนั้นได้ฟัง ตอนอยู่ที่ทำงานบ่อยๆ ว่าถูกพ่อแม่ของทางนั้นกีดกันทุกอย่าง ทุกวิถีทาง หนักสุดเนี่ยคงจะเป็นการเอาเงินฟาดหัว แบบหารู้ไหมว่าตาลุงแก่ทีทัศน์คนนี้มันโคตรพ่อโคตรแม่รวย พร้อมกับจัดฉากกล่าวหาว่าตาลุงนอกใจมีคนอื่นทำให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะว่าฟังความข้างเดียว คนที่ตาลุงรักมากก็ไม่ยอมมาเจอหน้า แม้แต่จะฟังคำอธิบายใดๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้สักคำเดียวก็ไม่ฟัง ลงเชื่อคำพูดของคนในครอบครัวแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่สืบเสาะด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่หนีไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแบบไม่บอกลาสักคำ ทิ้งให้ตาลุงสัมมะเลเทเมา แดกเหล้าจนกลายเป็นหมาทุกวัน แถมยังเอาไม่เลือกหน้าใครตาหน้าเข้ามาก็สนองให้เขาจนเสียผู้เสียคนไปหมด และมันคงจะเป็นผมที่ดันเกิดใจดีขึ้นมาชั่วขณะในตอนนั้น เห็นเขานั่งดื่มไปร้องไห้ไปทุกวันก็เกิดสงสารเวทนาขึ้นมา นึกบ้าไปเก็บเอาหมาแก่มาเลี้ยง ทำให้เขากลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้อีกครั้งจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วเมื่อกี้คืออะไร สายตาไหววูบที่ตะลุงใช้ทอดมองไปยังอดีตคนรัก มันเป็นสายตาแห่งความโหยหาและความอาลัยอาวรณ์นั่นมันคืออะไรกันวะ มึงจะถามอะไรกูนักหนาวะพาทิต ก็สายตาลุงมันกำลังฟ้องนี่ ฟ้องหาอะไร อย่ามาหาเรื่องชวนทะเลาะได้ไหม ไม่ได้หาเรื่อง ถ้าไม่ได้หาเรื่อง แล้วมึงจะมาถามเซาซีทำไมนะ เขาหันมาขมวดคิ้วว่าผมด้วยสีหน้าหงุดหงิดงุนง่านดูไม่สบอารมณ์ขึ้นมา เมื่อถูกผมจี้ถามเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นครั้งที่สามก็พอจะเข้าใจว่ามันน่ารำคาญแต่การที่ผมถามย้ำเพราะว่ารู้สึกไม่มั่นใจกับสิ่งที่เห็นด้วยตาเท่าไหร่นัก ซ้ำคำตอบที่ได้จากคุณเขาก็ดูจะไม่ตรงกับคำถามของผมเอาเสียเลย มันเลยทำให้ผมร้อนรุ่มใจอย่างบอกไม่ถูก เวลาเห็นว่าเขาสองคนสบตากันทีไร หัวใจของผมมันก็ยิ่งบีบรัด ความหึงหวงเข้ามาครอบงำจนเริ่มจะทำตัวงี่เง่าขึ้นมา ก็มันเป็นผมไม่ใช่เหรอที่ช่วยฉุดรั้งเขาให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนได้อีกครั้ง มันเป็นผมไม่ใช่หรือไง ที่คอยอยู่เคียงข้างเขาในตอนที่เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจมาตลอดสามปีที่ผ่านมา แต่ทำไมสายตาที่เขาทอดมองมาที่ผมกลับไม่รู้สึกถึงความรักใคร่เท่าตอนที่เขาได้ทอดตามองอีกคน ซึ่งเป็นคนรักเก่าของเขาเลยล่ะ เราเป็นแฟนกันนะเว้ย แล้วทำไมผม ถึงไม่ได้รับความรักแบบนั้นจากเขาบ้าง แล้วนี่ผมหวังอะไรกันอยู่วะ ก็แค่อยากมั่นใจ แต่ถ้ามันทำให้ลุงรำคาญเนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมไปดูดบุหรี่นะ ว่าจบผมก็ลุกออกจากโต๊ะในทันที โดยไม่ลืมที่จะส่งยิ้มทักทายเป็นมารยาทให้แก่ผู้ร่วมโต๊ะ ซึ่งเป็นคนรู้จักของคุณชายทีทัศน์เขาด้วย เพราะไม่อยากให้ตาลุงต้องโดนตอกหน้า โดนตาหน้าว่าเด็กในปกครองทำตัวไร้มารยาทหยาบคาย ไม่รู้จักกาลเทศะอย่างคราวก่อนอีก บอกตามตรงว่าผมเองนั้นไม่ใช่คนเข้าสังคมเก่งเท่าไหร่ ไม่ได้เกิดมาในแวดวงสังคมไฮโซ ฐานะก็ปานกลาง ทำงานเป็นพนักงานบาร์เทนเดอร์อยู่ในคลับโฮสเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองไปวันๆเท่านั้น แต่ที่ต้องมาวุ่นวายในสถานที่แบบนี้ ก็เพราะว่ามีคนรักเป็นหนึ่งคุณชายชื่อดังของวงการนักธุรกิจ ที่ผมเองก็เพิ่งจะมารู้หลังจากที่คบกันมานานพอสมควรแล้ว ในตอนที่รู้ว่าหมาแก่ที่ตัวเองเก็บมาเลี้ยง เพราะความใจดีชั่วขณะ และความสมเพชบนเวทนาที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เป็นถึงมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้า ผมก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่า อยากเลิก ถามว่าทำไมผมถึงอยากเลิกล่ะครับ เพราะผมรู้ดีว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะสม และไม่คู่ควรกับคนอย่างเขาเลยสักนิด ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเดินเข้ามาบอก หรือว่าเดินเข้ามาเตือนผมเลย ว่าผมนั้นอย่าได้คิดเป็นกระต่ายไหมจันทร์หรือสถานะของพวกเราสองคน มันต่างราวฟ้ากับเหวมากเท่าไหร่ ทว่าผมกลับทำใจเลิกไม่ลง เพราะเคยชินกับการมีเขาในชีวิตไปแล้ว ในขณะที่เขาเองก็ดูไม่มีอะไรเลย ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีหรือไม่มีผมในชีวิตก็ได้ แต่พอผมหายไป พอต้องกลับไปเยี่ยมบ้าน ก็ดันตามหาไซวุ่นวายไปหมด เดือดร้อนกันทั้งขับ เพียงเพราะไม่มีใครสามารถติดต่อผมได้ ทุกวันนี้ก็เลยได้แต่ตามคุณเขาไปทุกที่ เขาขอเขาอ้อนอะไรก็ใจอ่อน ยอมไปหมดทุกอย่าง กลายเป็นความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในใจ เป็นความรักใคร่ที่ผมเองนั้นไม่คิดว่าจะมีได้กับงานที่ทำอยู่ เกิดเป็นความผูกพันที่ไม่สามารถแยกจากกันไปไหนได้อีกแล้ว ผมคิดแบบนั้นมาตลอดเลยนะ จนกระทั่งในตอนนี้ พอได้เห็นแววตาที่พวกเขาสองคนทอดมองกัน ผมถึงเพิ่งจะรู้ความจริงว่า จริงๆแล้วความรู้สึกระหว่างผมที่มีให้กับตาลุง กับความรู้สึกที่ตาลุงนั้นมีให้กับอดีตคนรักในตอนนี้ มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย แถมดูจะรู้สึกกับเขามากกว่ารู้สึกกับผมเสียด้วยซ้ำไป กูแม่งดีไม่พอใช่ไหมวะ ถึงไม่มีใครอยากรักษากูไว้สักคน ผมสะบัดออกมาด้วยความรู้สึกจุกและแน่นในอก ทั้งหึงหวงและน้อยใจคนรัก จนหงุดหงิดเหมือนกับคนบ้า แต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากทนเก็บความรู้สึกแย่ๆนี้เอาไว้เพียงคนเดียว แม้จะได้รับคำตอบจากปากอีกฝ่ายแล้วก็ตาม ว่าจะไม่กลับไปอีก แล้วมันตรงคำถามตรงไหนวะ ถามอีกอย่างตอบอีกอย่าง จะให้ผมเอาความมั่นใจมั่นหน้ามาจากไหน ว่าตัวเองคือคนที่อีกฝ่ายรัก ในเมื่อคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าตาลุงยังคงลืมคนรักเก่าไม่ได้ บุหรี่ที่เพิ่งจะสูบไปเล็กน้อย ถูกเหวี่ยงทิ้งไปตามแรงโทสะ โดยที่ไม่สนว่ามันจะไปตกตรงไหน หรือทำให้พื้นที่ของโรงแรมสกปรกหรือไม่ ตัวผมในตอนนี้ไม่อยากจะกลับเข้าไปในงานเลย ไม่อยากจะเห็นหรือว่ารับรู้อะไรอีกแล้ว ถ้าหากว่าเขาอยากจะกลับไปหาอดีตคนรัก ผมเองก็จะไม่ห้าม จะไม่ล้างอะไรทั้งสิ้น ถึงต้องเสียใจเหมือนหมาจนตรอกก็ช่าง มันก็ยังดีกว่าการที่ผมนั้นจะต้องทนเจ็บอยู่แบบนี้ แฟน ก็แค่สถานะแล้ววะ มันจะไปสู้คนในใจเขาได้ไงล่ะ คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับ หายไปไหนของเขานะ ผมพึมพำกับตัวเองด้วยความรู้สึกกังวลเล็กน้อย เมื่อออกมาตามหาใครบางคนแล้วกลับไม่พบ เห็นบอกว่าจะออกมาสูบบุหรี่ ก็นึกว่าจะไปแค่แป๊บเดียวแล้วจะกลับเข้ามา ที่ไหนได้ล่ะ จนงานจะเลิกอยู่แล้ว ยังไม่ยอมกลับเข้ามาในงานสักที เดือดร้อนให้ผมเนี่ยต้องออกเดินตามหาจนทั่วไปหมด แต่ไม่ว่าจะเดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าหายไปอยู่ไหนกันแน่ ปกติก็ไม่ใช่คนทำตัวมีปัญหาแท้ๆ แล้ววันนี้อะไรเนี่ย ในตอนที่กำลังจะหันเดินออกจากมุมมืดมุมหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องจัดเลี้ยงเท่าไหร่นัก ก็ทำเอาผมเกือบจะหงายหลังล้ม ก้นกระแทกด้วยความตกใจ เมื่อหันไปเจอกับใครบางคนที่ตัวเล็กกว่า ยืนช้อนอยู่ด้านหลังในระยะประชิด ทว่าก็ได้เขาที่โอบกอดผมเอาไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็คงได้เห็นสภาพน่าสมเพชของผมไปแน่ หาอะไรอยู่เหรอครับ เปล่า โกหก ก็เห็นกันอยู่ว่าทีทัศน์เนี่ยกำลังหา มีอะไร ผมเอ่ยปากถามขึ้นอย่างเถตรง เมื่อรับรู้ว่าคนที่มาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงตรงหน้าคือใคร ยอมรับว่าแวบแรกที่ได้สบตากัน มันทำให้ผมหวั่นไหว ความรู้สึกคิดถึงและโหยหา หลั่งไหลมาเล่นงานแบบไม่ทันให้ผมได้ตั้งตัว ทว่าพอนึกถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ตัวเองต้องเจอในตอนนั้น มันก็ลบล้างความรู้สึกที่มีไว้ได้ชั่วพริบตา แม้จะปฏิเสธไม่ได้ว่ายังคงมีความอาลัยอาวรณ์เขาอยู่ ก็คนมันเคยรักมาก ก็มีบ้างที่ความรู้สึกนั้น มันจะยังคงหลงเหลืออยู่ แต่ถ้าจะให้กลับไปหากลับไปเป็นเหมือนเดิม ดังวันเก่าอีกครั้ง ผมคงทำไม่ได้ พอที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันดีมากอยู่แล้ว ดีเสียจนผมไม่คิดว่าจะไขว่คว้าหาอะไรอีก แม้จะเปลี่ยนจากฝ่ายกระทำมาเป็นฝ่ายตั้งรับแทนก็ตาม ก็ทีทัศน์น่ะแอบมองผมนี่ คิดถึงผมใช่ไหมล่ะครับ ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เขาว่าพร้อมกับกอดผมแน่นมากขึ้น แต่ร่างกายผมกลับแสดงปฏิกิริยาแบบตรงกันข้ามออกมา ด้วยการผลักคนตรงหน้าออกจนห่างออก มันกลายเป็นสัญชาตญาณของผมไปแล้ว นับตั้งแต่เริ่มคบหากับเด็กหนุ่มนามว่าพาทิต ร่างกายของผมมันก็ตอบสนองเองโดยอัตโนมัติ เมื่อมีคนอื่นที่ไม่ใช่พาทิตนั้นมาแตะเนื้อต้องตัว ขอโทษนะ แต่อย่าเข้ามาใกล้ผมอีกเลย มันจะดีกว่านี้ ทีทัศน์โกรธผมใช่ไหม ที่ผมหนีไปเรียนต่อ เปล่า ไม่จริงอะ ถ้าไม่ได้โกรธก็ต้องยอมให้ผมกอดสิ มือของผมยกขึ้นมาปัดมือเรียวสวยของเขาออกอย่างไม่มีเยื่อใยดี ตอบสนองไปเองในแบบที่หัวสมองแทบไม่ได้สั่งการอะไรด้วยซ้ำไป เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้านั้นกำลังจะโถมตัวเข้ามากอดกันอีกครั้ง ทำเอาเจ้าตัวถึงกับขมวดคิ้วมองด้วยความขัดใจ ใบหน้าเริ่มบูดบึ้งขึ้นมาอย่างคนเริ่มโมโห หากแต่ผมกลับไม่รู้สึกผิดใดๆกับการกระทำของตัวเองที่ทำลงไป เพราะผมไม่หลงเหลือเยื่อใยให้กับเขาแล้ว ไม่แม้แต่อยากจะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จัก กับคนที่ทำให้ผมเหมือนตายทั้งเป็น หากเลือกได้ ผมขอไม่เจอเขาอีกเลยตลอดชีวิต นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะทีทัศน์ ผมต่างหากไม่ใช่เหรอ ที่ต้องรังเกียจคุณ ไม่ใช่คุณจะมารังเกียจผมแบบนี้ งั้นก็รังเกียจต่อไปสิ จะมาวอแวกับคนที่คุณเนี่ยทิ้งไปอย่างผมทำไมอีก <laughs> เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกผมจริงๆด้วย อืม ทุเรศสิ้นดี เออ มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่เนี่ย ผมจะได้ขอตัวไปตามหาผัวต่อ ไม่รู้แม่งหายไปมุดหัวอยู่ที่ไหน กล้าได้ยังไง เมื่อทิ้งให้กูนั่งเสลออยู่คนเดียว ผมว่าส่วนเสียงห้วนด้วยความรู้สึกหงุดหงิด สีหน้าเบื่อหน่ายในแบบที่ตัวเองก็ไม่เคยคิดว่าจะสามารถแสดงออกมาให้คนตรงหน้าได้เห็น ไม่คิดอยากจะรื้อฟื้นความหลัง เพื่อที่จะแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างอะไรให้กับตัวเองทั้งนั้น ปล่อยให้อีกฝ่ายเข้าใจไปอย่างนั้นแหละ มันดีแล้ว พอได้ลองกลับมาคิดทบทวน มันก็ทำให้ผมเข้าใจได้ว่า ถ้าหากว่าเขารักผมมากพอ เขาก็คงจะไม่หูเบาเชื่อแต่คนอื่น มากกว่าจะเชื่อคนอย่างผมที่เขาเองนั้น ก็รู้จักดีมากกว่าใคร หมายหมายความว่าไง ก็หมายความตามที่คุณได้ยินนั่นแหละครับ น้ำเสียงทะเลนติดกันแน่กันแหน ดังออกมาจากมุมมืดมุมหนึ่ง ก่อนที่เจ้าของเสียงจะปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลัง พร้อมกับสองแขนที่วาดโอบกอดรอบเอวของผมเอาไว้ ใบหน้าของเขาในยามนี้ แต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้มยียวนกวนประสาท แต่กลับดูมีเสน่ห์น่ามอง จนผมเผลอใจสั่น เกิดอาการประหม่าขึ้นมา ตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขามา ผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆถึงได้กรีดกราร์ดหมอนี่นะ พาทิตนั้นเป็นผู้ชายที่ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้คำว่าหน้าหมั่นไส้ได้เปลืองมากเช่นกัน หล่อจนหน้าหมั่นไส้ แต่ใครจะไปคิดว่าไอ้คนที่ไม่เคยแยแสแคร์ใคร จะกลายเป็นคนที่ทำให้ผมนั้นกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ในตอนนี้ คุณเป็นใครไม่ทราบ คนตัวเล็กกว่าใครเพื่อน เอ่ยปากถามด้วยสีหน้าสงสัยรักคนงงงวย ท่าทีเหมือนกับคนกำลังสับสนมึนงง ไปไม่ถูกกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ หากเป็นเมื่อก่อน ผมคงจะรู้สึกเอ็นดูเขาเป็นอย่างมาก จนอยากจะจับมาฟัดแก้มให้ช้ำ แต่น่าแปลกใจที่ตอนนี้กลับอยากขย้ำคอไอ้คนที่ยืนกอดเอวผมแทนซะอย่างนั้น เป็นผู้ชายที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกหมั่นไส้ได้ตลอดเวลาจริงๆเลยนะ ผมเหรอ ก็ผัวของผัวเก่าคุณไง ไม่จริง ผมไม่เชื่อคุณหรอก ทีทัศน์จ้างคุณมาเท่าไหร่ล่ะ จ้างเหรอ อืม บ้าหรือไง คนตัวสูงกว่าผมเล็กน้อยทำสีหน้าครุ่นคิด ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาจิ้มที่คางตัวเอง ซึ่งเป็นการกระทำที่น่าเตะมาก จนผมเองงับคอไปที ด้วยความหมั่นไส้ที่มีจนล้นออก โอ๊ย ลุงกัดผมทำไมเนี่ย มึงหายไปไหนมา ก็นั่งสงบจิตสงบใจอยู่เนี่ยแหละ จะไปไหนได้เรา ผมเคยทิ้งลุงให้อยู่คนเดียวหรือไง ปล่อยให้กูนั่งชะเง้อคอหา มองหามึงในงาน จนคอกูเนี่ยแทบจะเคล็ดละ นี่มึงเรียกว่าไม่ทิ้งหรือไงฮะ พาทิต ผมขมวดคิ้วมุ่น มองหน้าอีกฝ่ายด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ พอตั้งแต่เขาหายออกมาจากห้องจัดเลี้ยง ผมก็แต่เฝ้ามองหาเขาตลอดเวลาเลย ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับเข้ามาในงาน แต่กลายเป็นว่าจวนจะใกล้จบงานอยู่แล้ว เขาก็ยังไม่โผล่หน้ากลับมาหากันสักที จนผมต้องออกมาตามหาเพราะว่าความเป็นห่วง เอ้าเหรอ ผมก็นึกว่าลุงเนี่ยอยากใช้เวลาส่วนตัวซะอีก พาทิตทำหน้าตาแดกดัน พูดประชดประชันใส่ นั่นทำให้ผมถอนหายใจยาวเฟื้อยด้วยความรู้สึกเหนื่อยอ่อน ก็รู้ตัวแล้วว่าผมเป็นคนทำให้เขารู้สึกไม่ดี แต่ผมก็ชัดเจนแล้วไหมล่ะ ว่าจะไม่กลับไปแน่ๆ ที่ไม่ตอบคำถามของเขาไป เพราะผมรู้ดีว่าในใจลึกๆนั้น ก็ยังคงลืมคนรักเก่าไม่ได้ เลยเลือกที่จะไม่พูด เพราะไม่อยากโกหกไง แต่ถ้าเขาถามว่าผมรักเขาไหมแล้วก็ ผมสามารถตอบได้เต็มปากเลยว่า เขาคือทั้งชีวิตของผมเลยทีเดียว เวลาส่วนตัวของกูเนี่ยก็คือมึงไง จะเอาอะไรกับคนแก่ๆแบบกูวะ กูถามมึงหน่อยเถอะ เอ้าลุง ไอ้ฮืน <laughs> เมียพาทิตเนี่ยน่ารักสุดๆเลย จุ๊บนะ เมื่อพาทิตพูดจบ ก็จูบที่ริมฝีปากของผมหนักๆ ด้วยความรักใคร่เอ็นดู ราวกับลืมเลยไปแล้วว่า ตรงนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนที่ยืนอยู่ แต่ถึงกระนั้น ผมกลับไม่คิดว่าจะห้ามปรามอะไร มีหนำซ้ำยังคิดว่า ผมควรจะต้องรีบพาเขาไป พาเขาออกไปจากตรงนี้ พอรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ที่ทิ่มแทงอยู่ตรงก้นกบ ใครหน้าไหนมันพูดวะ ว่าพาทิตเนี่ยไม่ใช่คนขี้เอา ผมเลยอยากจะไปซัดหน้ามันจริงๆเลย มึงควรกลับบ้าน ครับผม เดี๋ยวสิ อย่ามาแสดงละครไปหน่อยเลย แค่นี้เนี่ย หลอกผมไม่ได้หรอก หลอกก็เชี่ยแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะทำตัวเป็นเด็กเปรตใส่แคร์ของคุณชายทีทัศน์ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเนี่ยเป็นเด็กไร้มารยาทไม่รู้จักกาลเทศะ ที่แบบนี้ล่ะ เชื่อยากจังเลยนะครับ ผมจะบอกอะไรกับคุณให้นะครับ คุณอดีตคนรักเก่าของเมีย นี่ ผู้ดีเขาเนี่ยไม่แหกปากเป็นแม่ค้าตลาดล่างนะครับคนสวย พาทิตว่าขึ้นด้วยรอยยิ้มมุมปากสายตาเยาะเย้ยอย่างเปิดเผยทำมาคู่สนทนาตรงหน้าถึงกับหน้าดำหน้าแดงด้วยความโกรธหากแต่คนอย่างพาทิตไม่เคยเห็นอกเห็นใจใครทั้งนั้นแม้แต่กับผมมันก็ไม่เคยปอบมีแต่จะสมน้ำหน้าทับผมแดกดันผมอยู่ทุกวันที่เจอหน้ากัน ถ้าวันนั้นเนี่ยคุณฉลาดเหมือนกับวันนี้ผมก็คง ไม่ได้คนชื่อทีทัศน์มาเป็นเมียของผมหรอก หมายความว่าไง จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโกหกผมหรือไง บอกไปคุณก็หายโง่สิครับเพราะงั้นเนี่ยเชิญโง่ต่อไปนะดีแล้วอย่าไปเลยคนอ่ะ ผมว่ามันไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่ เป็นคำพูดที่ชวนให้รู้สึกจองเวรเป็นอย่างมากทว่าคนที่จบการศึกษาจากเมืองนอกเมืองนา กลับทำหน้าเหลือหลาไม่เข้าใจคำหลอกด่าต่อหน้าจนพาทิตหัวเราะขำออกมา <laughs> ทว่าเขาเองก็ไม่คิดจะเอ่ยปากอะไรต่อกลับยกตัวผมขึ้นมาอุ้มเอาไว้ราวกับต้องการจะปิดบังส่วนลับกลางกายเพื่อไม่ให้มีใครได้เห็นว่ามันนูนเด่นชัดจนใหญ่โตมากแค่ไหน ทุกคนจะรู้ไหมนะว่าพาทิตเนี่ยหนัก ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด ชนะ มีความสูงถึงกับเก้านิ้วเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> แม้ว่าใครจะไม่เห็นแต่มันในตอนนี้กลับแข็งมากจนทำให้ผมรู้สึกเจ็บในจังหวะที่ก้นกระแทกโดน แข็งชิบหาย ก็เพราะว่าลุงเนี่ยทำตัวน่ารักไงอย่ามาปากหวานนะ ก่อนหน้ายังน้อยใจกูอยู่เลย ก็ลุงตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ จะให้ผมเอาอะไรมามั่นใจว่าลุงจะเลือกผม ไม่เลือกมึงก็ควายแล้วไหมวะ กูไม่ได้โง่เหมือนมันนะพาทิต <laughs> เข้าใจแล้วครับกลับบ้านกันเนาะ ด่วนๆเลย ไม่มีอะไรให้ต้องบรรยายต่อเพียงแค่ขึ้นรถมาเรื่องราวความหื่นกามก็ได้เริ่มต้นขึ้นภายในรถลิมูซีนคันหรูติดฟิล์มกระจกสีทึบพร้อมกับห้องส่วนตัวที่เก็บเสียงได้เป็นอย่างดีเกิดสภาพอากาศที่ร้อนระอุขึ้นมาในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่อยู่บนท้องถนนโดยคนขับรถตลอดระยะทางจากสถานที่จัดงานกลับมาถึงบ้าน เราไม่เว้นช่วงให้กันได้พักแม้แต่วินาทีเดียว แม้กระทั่งรถจอดที่หน้าบ้านแล้วก็ยังคงสานต่อทุกๆอย่างด้วยการที่พาทิตนั้นเอาเสื้อสูทมาคลุมตัวของผมที่เปลือยเปล่าเอาไว้ในขณะที่เจ้าตัวสวมใส่เพียงเสื้อเชิ้ตที่ยับเยินกับกางเกงสูทที่ปลดตะขอ อุ้มพาผมลงมาจากรถแล้วไปต่อที่ห้องอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ผมเป็นหนุ่มออกกำลังกายไม่ต่างจากเขา เราจึงมีพละกำลังและความถึกพอๆกัน หมดสิ่งป้องกันไปแล้ว ไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้น สำเร็จความใคร่ไปแล้วไม่รู้กี่หน สุดท้ายก็มานอนกอดกันกลม อยู่บนเตียงที่พาทิตหยิบผ้าปูมาเปลี่ยนให้ใหม่ พอผ้าปูที่นอนผืนเก่านั้น มันเต็มไปด้วยน้ำรักของพวกเราสองคน จนไม่มีที่ว่างให้สามารถนอนได้แล้ว ผมรักลุงมากนะ พาทิตที่นอนซุกอกกอดรัดผมเอาไว้ทั้งแขนและขา เอ่ยปากบอกเสียงหวาน เป็นเสียงแบบพิเศษ ที่มีเพียงแค่ผมคนเดียวเท่านั้นที่ได้ฟัง เพราะปกติแล้วพาทิตเป็นผู้ชายที่เสียงแข็งมาก แต่ก็ก้าวใจจนมีเด็กติดใจเต็มไปหมด แต่เสียใจด้วย เขาเลือกผมนะครับทุกคน อืม ผมรับคำในลำคอ ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง เพราะใช้คอมากเกินไปจนรู้สึกแสบคอไปหมด ไม่คิดจะบอกผมรักกลับบ้างหรือไง ผมน้อยใจนะเนี่ย มึงก็ลองถามมาสิ มันต้องถามด้วยเหรอวะลุง เออนะ ผมว่ายังปัดรำคาญ เด็กนี่มันจะรู้ตัวบ้างไหม ว่ามันทำให้ผมเนี่ยคลั่งรักมันมากแค่ไหน รักผมปะ รักสิ ผมจูบที่หน้าผากของเขาอย่างนุ่มนวล พลางตอบในสิ่งที่เขาถามเสียงอ่อน พาทิตเงยหน้าขึ้นมามองผมด้วยสีหน้าแปลกใจ ทว่าใบหน้ากลับเฮอแดงขึ้นมา แต่ถึงกระนั้นก็ยังอ้าปากถามต่อ รักมากไหมครับ ชีวิตทั้งชีวิตกูอะกูยกให้มึงได้ทุกอย่างเลย พาทิตกระพริบตาปิบๆมองหน้าผมด้วยใบหน้าที่แดงก่ำก่อนจะหลุดยิ้มแล้วหัวเราะออกมาเสียงดังอย่างสุขใจ แล้วซุกหน้าเข้ากับอกของผมอีกครั้งพร้อมกับถูไถใบหน้าเข้ากับหน้าอกของผมอย่างออดอ้อน เขินวะ เขินในหน้าเอ็นดูชนะ อย่าแซวดิ ผมอมยิ้มขำพลางกอดเด็กหนุ่มเอาไว้แนบแน่นไม่ต่างจากที่เขานั้นกอดผมรัดผมอย่างหวงแหนก้มหน้าหอมหัวคนเขินไปหนึ่งทีด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นไปทั้งหัวใจมีความสุขจนหยุดยิ้มออกมาไม่ได้แล้วในนาทีนี้ ผมไม่แน่ใจว่าความสุขแบบนี้จะอยู่กับผมตลอดไปไหมแต่ผมมั่นใจว่าหากพาทิตยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป ผมก็คงจะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกอย่างแน่นอน เพราะว่าพาทิตน่ะมันน่าหมั่นไส้จนผมคลั่งรักไม่ไหวยังไงล่ะ ลุง จะไปร้านกับผมไหม เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำสักทีเนี่ยพาทิตบอกกี่ทีแล้วว่ากูเลี้ยงมึงได้ แค่ใช้เวลาอยู่กับกูเนี่ยมันยากมากเลยหรือไง โอ้โอ้โอ้ผมเลิกทำไปแล้วครับสุดหล่ออย่าทำหน้างอแบบนั้นสิผมเสียใจนะ เลิกแล้ว เลิกแล้วทำไมยังจะไปอีกล่ะ กูไม่ชอบเลย เวลาที่มีคนมองมึงอ่ะกูหงุดหงิดที่สุด ก็วันนี้เนี่ยพนักงานที่ร้านไม่พอดิพี่โจก็เลยขอให้ผมเนี่ยไปช่วยงานวันหนึ่งอ่ะไอ้โจบอก จ้าพี่โจบอก ดี กูอยากเจอหน้ามันอยู่พอดีเลย เจ้าของบ้านหลังโตว่าขึ้นด้วยสีหน้าเหี้ยมๆราวกับว่าจะไปฆ่าแกงใคร ผิดกับตอนแรกที่หน้านิ้วคิ้วขมวด เพียงเพราะไม่อยากให้ผมไปทำงาน ทว่าผมกลับไม่คิดจะไถ่ถามอะไร ทำเพียงโอบกอดพ่อหนุ่มน้อยที่ติดผมแจด้วยความรักใคร่ แต่ลุงติดผมมาก ไปไหนก็พาไปทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่ตอนนั่งประชุมงานสำคัญ ก็ยังต้องมีผมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆ กินนอนหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ก็ทำตัวติดกันเสียหมดเลย แบบนี้เนี่ยไม่เรียกว่าติด ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแล้ว แต่ผมชอบนะ เพราะว่ามันเนี่ยทำให้เราได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ทำให้ผมได้รู้ว่าเขาไม่ได้สนใจอย่างอื่นมากกว่าผม แสดงให้เห็นว่าผมคือหนึ่งที่สำหรับทุกๆอย่างของเขา แต่ลุงทำให้ผมได้เห็นว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับผมแล้วจริงๆ อาคาเนโฮสครับ <coughs> เชื่อที พอแล้ว โอ๊ย กูช้ำไปทั้งตัวแล้วเนี่ย เป็นเชี่ยอะไรวะ จู่ๆก็มาอัดกูเป็นกระสอบทรายเลย <coughs> พอ พอก่อน มึงใช่ไหมโจ ที่พูดว่าผาทิตเนี่ย ไม่ใช่คนขี้เอา เชเชเชี่ยโอ้ย ก็เห็นว่ามันเนี่ยไม่ค่อยสนใจใครนี่หวะ <coughs> แม้จะได้คำตอบของคำถามไปแล้ว ตอนลุงก็ยังไม่หยุดการกระทำลง ยังคงไล่เตะพี่โจซึ่งเป็นรุ่นน้องเขาจนทั่วห้องพักของพนักงาน ในขณะที่พี่โจไม่สามารถเอาคืนอะไรได้เลย เพราะว่าตัวเล็กกว่าลุงมาก ทำได้เพียงอย่างเดียวคือวิ่งหนีให้พ้นทีนเท่านั้น แต่ครั้นว่าจะไม่ช่วยห้าม มันก็น่าสงสารมากเกินไป สงสารพี่โจน่ะเหรอ สงสารเมีย เดี๋ยวมาบ่นให้ฟังว่าเหนื่อยอีก ลุง พอได้แล้วครับ อ๋อเหรอเอะโอ้ยเอวกูไอ้ทีเอวกู มึงแม่งตอแหลชิบหายเลย เชี่ย นี่มึงโกรธกูเพราะเรื่องแค่นี้เหรอวะ แค่นี้กับมึงอะดิ แต่กูเนี่ยเกือบตาย ไอ้สันขวาน นี่ ถ้ากูไม่ใช่พวกใช้กำลังมาก่อน มีหวังได้ตายเพราะว่าถูกพาทิตเนี่ย อัดเสร็จแล้วว่ะไอ้ห่านี่ โจไม่รู้ ขอโทษได้เปล่าอ่ะ พี่โจแทบยกมือขึ้นมากราบ สีหน้าแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และอ้อนวอนสุดฤทธิ์ ในขณะที่ตาลุงของผม ใช้เท้าเหยียบเข้าที่เอวสอบของพี่โจอย่างไม่ปราณี พร้อมกับเหยียบหนักๆอยู่สองสามที ก่อนจะยันพี่โจทิ้งอย่างไม่ใยดี ไอเด็กเป็ดเอ้ย นานา ใจเย็นๆสิลุง ปกติผมก็เป็นแบบที่พวกพี่ๆในร้านเนี่ยพูดนั่นแหละ แค่เวลาอยู่กับลุงมันรู้สึกดีมากกว่าปกติก็เท่านั้นน่ะ ไม่อารมณ์เสียนะครับ มานั่งเฝ้าผมทำงานดีกว่า กูไม่ชอบก็ตรงนี้แหละ เขาก็ได้แค่มอง แต่ลุงเนี่ยได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จะไปสนใจทำไมล่ะฮะ ผมเอ่ยปากว่าขึ้นด้วยรอยยิ้มเอ็นดู กดปากจูบขมับที่ชื้นเหงื่อของเมียอย่างรักใคร่ ก่อนจะแนบหน้าผาก ถูไถกับบ่าขว้างของอีกฝ่าย หมายจะออดอ้อนให้คนตรงหน้านั้นอารมณ์ดีมากขึ้น เจ็บชิบหาย ตัวเท่าควายมันรังแกกันได้นะไอ้ที ใครใช้มึงเนี่ยขี้เกียจออกกำลังกายเหรอไอ้หา <laughs> มีน่าล่ะ แขกถึงพากันหนีหมด พอพี่โจ้เนี่ยมีแต่พุงกะทินี่เอง หุบปากเลยนะไอ้ทิศ ไม่ช่วยแล้วยังจะมาซ้ำเติมกูอีก ก็ช่วยแล้วไงครับ แต่ช่วยเมียนะ กลัวเมียผมจะเหนื่อย ไอ้หาย สมแล้วที่เป็นผัวเมียกัน ยอม กูยอมแล้ว ผมยิ้มขำใส่ให้กับท่าทีเอือมระอาของพี่โจ้ ก่อนจะหันมาจูบที่ริมฝีปากของตาลุงเบาๆ ไปกันครับคนแก่ แกจะแซ่บนะครับ หรือว่ามึงเนี่ยจะปฏิเสธ <laughs> คนลามก มึงนั่นแหละ ในชีวิตนี้ของคนเรา มันไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับ ความสุขเนี่ย มันก็อยู่แค่ตรงนี้ แค่เขากับผม แค่เราสองคนเดินจับมือด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวความรักของทีทัศน์และพาทิศ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเปาวายสตอรี่และสถานีวายของเราต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ